สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องเสรีนะครับ วันนี้เราจะมากล่อมเด็กน้อยนอน ฮ้องอีกใช่ไหม วัน เราค่อยไว้ปีนะ ขานี่ก็บ่ส่ำกันพี่น้องเอ้ย คือบ่นอน เดี๋ยวๆ หาอ้วน คือบ่นอนอ้วน หาอ้วน คือบ่นอน อี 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 แนมหยังอ้วน อี อ่ะ ไกว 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 หิวนมติ คือลายตาเบิดบัดนี้ หลับให้แน่ อ้วน ได้ยินบ่นี่ หนาวบ่อ้วน หนาวบ่ อี ใส่เบิ่งพุงอ้วนนะ อี พุงอ้วน พุงใบบัว หนาวบ่ ฮะ อีหล่าหนาวบ่ อุ้ย ผ้าปิดแล้ว แก้มก็ใหญ่ๆ แก้ม แก้ม ฮ้อง ส่วนบักขี้ดื้อก็อยู่ข้างนอก ใส่นม นมไม่ใส่ เห็นได้ปะ ใจ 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 เฮ้ย ยังวะ ถ้าหลับตา บ่ให้กินกล้วย ยังดอก ผมร้องไม่เป็นแล้ว เด็กเอ้ย เด็กดีก็มีหน้าที่ทุกอย่างด้วยกัน สินอนอีกบ่เนาะ ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ปั่นอีกหน่อย วันนี้วันเด็กครับ วันนี้วันเด็ก วันอ้วน เบิ่งแก้ม อี เฮ็ดไหม เบิ่งตา เบิ่งตา อีแก้ม ตาฮักคัก ดังเรืองแสงพร้อมบัดนี้ ใส่เบิ่งนิ้วตีนนะ อุ้ย นิ้วตีน นิ้วเท้า อี น้อยอีหลีว่ะ เฮ้ย เบิ่ง เบิ่งแนม เบิ่งแนม เฮ้ย เฮ้ย เครียดบ่ ฮะ เครียดบ่ เครียดบ่ เครียดบ่ให้กินนมเด้ ฮิ ฮิ แนม เครียดบ่ให้กินนมเด้ ก็กลัวอย่างนี้ไปนะครับ เออ คือบ่นอน อาอ้วน คือบ่นอนสักที ฮอดเวลานอนแล้วดิ เฮ้ย เฮ้ย นิ้วไผนี่ เป็นหยัง ถอนเหรอ สิถอนนำบ่ อี คนละสีเลย เฮ้ย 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 มึงแนมอ่ะ มึงเป็นไผวะ เฮ้ย เฮ้ย บิดก่อน บิดคิงก่อน นี่ นี่ แนมคืออีหลีวะ Baby shark จึ๊ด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  Baby shark จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด Baby shark เฮ้ย เฮ้ย บิดแล้วบัดนี้ เราจะแบบไกวแรงๆ นะครับ ท่านผู้ชมก็จะลายตานะ ตาลายเลย แต่ปวดหัวเลยนะ ผมบอกเลย กล่อมนิดหน่อยนอนก่อน ใบบัวชอบแบบของรุนแรงที่มันบ่สมประกอบ <laughs> มันสายจื้อจื้ออยู่ เฮ้ย ลาหลับแล้ว กวยแฮงเด้อบัดนี้ เอา อุ้ย ตาลายบัดนี้ ขนาดคนไทยตาลายเนาะ คนมึงสิบ่ตาลายติ โอ้ย ยังบ่นอนอีกนะ กวยต่อตัวบัดนี้ นึกว่านอนแล้ว เฮ้ย ข้างนอกมีหยังกัน ใบบัวตื่นเลย บักขี้ดื้อก็ดื้อโพด เดี๋ยวพาไปดูบักขี้ดื้อนะ เดี๋ยวก่อยอันนี้เสร็จก่อน น่าจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ไปดูบักขี้ดื้อ คือบ่นอน เบิ่งเนี่ยมา ใจ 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 บ่ไหวแล้ว อยากนอนแล้ว เดี๋ยว กล้วยต่อ กล้วยต่อ ให้กล้วยต่อ เอากล้วยต่อ โอ้ เสียงบักขี้ดื้อมาฮอดในนี่แล้ว เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ ใบบัวนอนแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวแบบไปดูบักบุ้ยกันนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสี่ยอีหลีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ